คนปฏิบัติธรรม จะมีอยู่สี่ประเภทนะ คือเราลงมือปฏิบัติ ในช่วงแรกเราเห็นโทษของกามคุณนะ เราหนีมาบวช เห็นควันเห็นไฟน่ากลัว พอเราเฝ้าดูเออไม่เอาละหนีมาบวช บวชแล้วก็ปฏิบัติ แต่คน ปฏิบัติแล้วก็ดีขึ้นคนประเภทเนี้ย แต่บางทีปฏิบัติแล้วติดวิปัสสนู นะ ก็ไปไม่รอด คนที่แรก อยู่ทางโลก ไม่ได้เห็นคุณประโยชน์ของการอยู่ทางโลกไม่ได้เห็นโทษมัน เราจมอยู่กับความคิดอยู่กับความปรุงแต่งอยู่กับอารมณ์เรา ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษนะ ไม่เกิดความเหนื่อยหน่ายคลายกำหนัดไม่น่ากลัวอะไร สุดท้าย ถูกฆ่าตาย ทางโลกเนี่ยอยู่กับความเกิดแก่เจ็บตาย แต่บางคนหนีออกมาบวชอย่างเนี้ย หนีมาบวช เอามาฝึกฝนมาเรียนรู้มาศึกษา ว่าเราเป็นทุกข์เพราะอะไร ทำไมเป็นยังอะทำไมทุกข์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 ก็มาเฝ้าดู ไม่ติดทางโลกแล้วนะ เราไม่ติดกามคุณแล้วคลาย แต่พอออกบวช ปฏิบัติธรรมแล้วเกิดปัญญาระดับหนึ่งขึ้นมาเป็นระดับวิปัสสนูติดวิปัสสนู นะติดหงุดหงิดกับคนนั้นคนนี้ <laughs> ติดอารมณ์กับเพื่อนพรหมจรรย์บ้างนะติดความคิดความเห็น ติดการอยากเทศอยากสอนอยากแสดง นะผมบอกว่ามันเป็นประโยชน์กับคนนะชีวิตเราจะมาอยู่ยังไงไปวันๆชีวิตเราเนี่ย มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี่อยากแสดง อยากมีลาภอยากสักการะชื่อเสียง เนี่ย ติดอารมณ์นะ เขาต้องบอกคนนี้ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็ไม่ตายอยู่ข้างโน้น เพราะไม่เห็นแก่อาหาร ไม่เห็นแก่อาหารนะเหยื่อที่เขามาใส่ไว้ในบ่วงนะไม่กินไม่กินไม่กินไม่ติด นะไม่ติดกามคุณไม่ติดรูปรสกลิ่นเสียงเฉยได้ ไม่กิน แต่พอออกมาแล้วก็ทนความหิวไม่ได้มาไกลแล้ว เฮ้ยคือหิวแต่น้อ ไม่อยากอดอยากทนเดินกลับเข้าไปกินใหม่เห็นไหม บางคนก็สึกขาลาเพศไปตาย กลับเข้าไปตายใหม่นั่นเอง ไม่ทนต่อความทุกข์ทรมาน จากการฝึกฝน การอดทนอดกลั้น การฝืน กิเลสตัณหาทิฏฐิมานะ เมื่อเราออกมานี่ติดนะ ติดกับดัก ไม่ทนนะ ติดวิปัสสนูบ้าง ติดความ อยากกินอยากดื่มนะ พูดง่ายๆ ติดความสะดวกสบาย มีคนยกย่องสรรเสริญหน่อย คนทำตามใจหน่อย มีญาติโยมอุปถากอุปถัมภ์ อะไรต่างเราก็หลงไปตามนั้นนะ หรือเราไปเจอที่ที่มันสะดวกสบาย เราก็ติดอยู่กับความสงบซะ ความสงบเนี่ยเป็นวิปัสสนูแบบหนึ่งนะ ในสิบตัวนะ ทีนี้ บางตัว ออกมาได้ ไม่เสียดายเหยื่อ หนีไปข้างหน้า หนีไปข้างหน้า บุกไปข้างหน้า <laughs> ไม่ยอม ก็คือแสวงหาสัจธรรม เรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าให้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนกระทั่ง เกิดปัญญา นะ เป็นแบบโน้นแบบนี้นะ มีตาก็คันตา มีหูก็ทุกข์เพราะหูจมูกลิ้นกาย เป็นแบบนี้นะ ทำยังไงเราจึงมองเห็นว่าเป็นธรรมชาติมัน พวกที่สามนี่พยายามมองให้เห็นธรรมชาติ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นกับความเห็นว่าทุกอย่างคือธรรมชาติ ยึดแบบนั้นแบบนี้ มีทิฏฐิ มีทิฏฐิ มีอัตตา นะ มีความเชื่อทิฏฐิ อย่างเขาบอกว่าพระอนาคามี ทำความเพียรมากๆนะ อนาคามีมรรคก็คือผู้เข้าสู่ความเห็นผิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะละทิฏฐิความเห็นนี้ได้ เรายึดความเห็น ยึดความง่วงเหลือเกินนะเนี่ย ยึดความเห็นนะ มันติดความเห็น เขาบอกว่าเหมือนสัตว์บางประเภท หรือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงหนีออกมาละ หนึ่งไม่หลงจมกับการกินมันเพลินนะ การกินการอยู่ออกมาปุ๊บทนไม่ได้อะ หนีกลับเข้าไปอีก แต่พวกนี้ไม่หนีพวกเนี้ย นะ แต่ถูกล้อมจับ เขาล้อมจับได้ แล้วติดทิฏฐิ ติดความคิดความอยาก ติดอัตตาตัวตนของตัวเองนะ เห็นหลายๆคนนะ ยืนยันเหลือเกินนะ อันนั้นถูก อันนี้ผิด เอาไปมาเกิดการถกเถียง เกิดการทะเลาะวิวาทในธรรม หลวงตาเห็น ผู้ที่อยู่กับพวกเราก็ไม่ค่อยมีทิฏฐิ ไม่มีมานะอัตตาตัวตนนะ พอเราอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะสลัดแบบนี้แหละ แต่ถ้าไปอยู่คนเดียวคิดหาแต่ความคิดหาแต่ความเห็น คิดหาแต่คำพูดคำแสดง ให้ความสำคัญกับ อัตตาตัวตนอย่างน้อยก็ให้ความสำคัญกับความรู้ ชอบแสวงหาความรู้เพื่อมาแสดงให้คนนั้นรู้คนนี้เห็นนะ อันนี้เราจะติดทิฏฐิเราเอง เหมือนหนีออกไปได้อะออกจากหมู่คณะไปได้แต่ถูกล้อมจับ ถูกนายพรานเขาล้อมจับเอาไว้ได้เราไปไม่ได้อะก็ติดเหมือนเดิม เพราะเราไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นจริงๆแต่อีกพวกหนึ่งพวกที่สี่เนี่ย สามารถหลุดไปแล้วไปเลยเข้าสู่ป่าใหญ่ นะ หรือออกจากป่าหลุดพ้นมาสู่ที่โล่งที่โปร่ง ไม่มีที่กำบังที่จะทำให้จิตมันซ่อนตัว คือมันออกมาแล้วนะออกนอกป่ามามันโล่งมันโปร่ง เขาจะล้อมจับก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีที่ล้อม ไม่มีที่ให้เราหลงหลบมุมนั้นมุมนี้อยู่อย่างเนี้ยมันไม่มี เราก็ปลอดภัยอย่าง นะ